กลับมาพบกับรายการ Software Park Channel กันใหม่นะครับผมหลังจากเรารู้ถึงปัญหาว่าก่อนที่จะมาเป็น Software Document Management นะฮะหรือ Business Process ทั้งหลายแหล่เนี่ยว่าของทาง Vertasoft ว่ามันเป็นยังไงแล้วเนี่ยคุยถึงเรื่องฟีเจอร์เด่นๆ คุณสมบัติเนียบๆว่าตรงนี้มันเป็นมีอะไรมาบ้างยังไง เห็นตะกี้คุยถึงเรื่องของ people based role based อะไรทั้งหลายแหล่นะตรงนี้มันเป็นยังไงครับที่เราเข้าไปดูแล
Role based ครับ ในระบบ workflow ของต่างประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนกับว่าการสร้าง workflow เนี่ย config workflow เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับperson base ก็คือบอกว่าใน A ใน B ใน C ใน D แล้วก็สร้างเป็นระบบ step ในการapprove ต่าง
ครับ
แต่ว่าเวลาที่องค์กรใหญ่มากๆเนี่ย workflow เนี่ยจะมีเยอะมากเป็นพันนะครั้บแต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามีการเปลี่ยนแปลงองค์กรเกิดขึ้น
โอ
มีการ rotate งานคุณ B ลาออก
อ่า
หรือว่าคุณ B เกิดโปรโมทขึ้นไปหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันต้องมีการ maintain แก้ไขค่อนข้างลำบากนะฮะ
อืม
เราก็เลยทำเป็นดีไซน์ขึ้นมาเป็น support ทั้ง role base แล้วก็ person base ทีนี้ในความหมายของ role base เนี่ยก็คือเราใช้การดีไซน์ workflow เนี่ยให้เป็นตามตำแหน่งนะครับ อย่างเช่นสมมติตำแหน่ง engineer engineering manager QA manager
ไม่ได้ไป อิงกับบุคคลอีกต่อไป
ครับ เราไม่ได้อ้างอิงบุคคลในระบบ workflow ในการสร้าง
อืมอืม
แต่ว่าเราไปอ้างอิงในระบบ organization chart นะครับ
ครับ
แล้วทีนี้พอมีการปรับเปลี่ยน organization chart เนี่ย ระบบมันก็จะ auto map ให้เสร็จสรรพนะครับ
โดยอัตโนมัติเลย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสะดวกมันจะง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็ในการ maintain ก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จากจำนวน workflow ที่อาจจะต้องมีเป็นพันนะครับ มันก็สามารถจะลดจำนวนมาเหลือเป็นหลักร้อยต้นๆหรืออะไรต่างๆได้
อืม
มันทำให้การใช้งานแล้วก็
ครับ
การดูแลรักษาง่ายขึ้น
อืม
ครับ
ตรงนี้ที่เราโดดเด่นกว่า Software อื่นๆเลยป่ะฮะหรือว่าของอื่นก็มีแต่ว่า
ครับอันนี้เราเป็นเจ้าแรกๆเลยที่เราทำตรงนี้ขึ้นมาครับ
ครับ อืม แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรามีความแตกต่างจาก Software พวกต่างประเทศหรือว่า Software ของคนไทยด้วยกันเองอีกไหมครับที่
ครับ
เด่นของเรา
ก็ในส่วนของ การสร้าง Software ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราเน้นที่ว่าให้ใช้งานได้ง่าย ๆ นะครับทั้งระดับผู้ใช้งานและผู้ดูแลระบบ
ครับ
ซึ่ง อย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วว่า ผู้ดูแลระบบเนี่ยอาจจะแบ่งเป็น 2 ระดับได้
ครับ
ระดับแรกเนี่ยเป็นเหมือนกับแอดมินที่ไม่จำเป็นต้องรู้programming นะครับ
อืม
ก็ drag drop สร้าง workflow ได้หรืออะไรต่างได้
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดสมมติเราต้องการที่จะสร้าง workflow ให้มันมีความซับซ้อนสูงขึ้นนะครับ
อืม
เราก็จะมีหน้าต่าง แล้วก็มีสคริปต์มีช่วยตัวช่วยนะฮะเราออกแบบตัวช่วยไว้พอสมควร
ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์ก็ตาม หรือว่าจะเป็นแอดมินธรรมดาก็ตามในการสร้าง workflow เนี่ยมันอาจจะ มีการ config หรือว่าการตั้งค่าผิดเกิดขึ้นมาได้
อืม
เราก็เป็น Software ผมคิดว่าผมไม่อาจจะพูดว่าเราเป็น Software แรกของโลก ผมเชื่อว่าเราคิดอะไรเนี่ยคนอื่นก็มีทำขึ้นมาแหละเพียงแต่ว่าเขาจะออกตัวสู่ตลาดหรือว่าเขาจะเปิดตัวโฆษณาอะไรขนาดไหนผมไม่ทราบ
ครับ อืมไม่เป็นไรคนอื่นไม่เป็นไรแต่เรามีอันเนี้ยอืม
<laughs> นะครับ คือเราจะมีระบบในการ test
ครับ
workflow พอออกแบบ workflow ขึ้นมาเนี่ยผู้ใช้ก่อนที่ประกาศใช้เนี่ยสามารถที่จะทำฟังก์ชันในการ test workflow ก่อนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสกรีนปัญหาไปละ
อืม ครับ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในการก่อนการใช้งาน
อืม
พอเวลาที่เราสร้าง workflow ที่มีความซับซ้อนสูง เราก็จะไป test ก่อนพอ test ระบบก็จะ report ให้ตรงนี้ผ่านไม่ผ่านเนื่องจากอะไรหรืออะไรต่างๆแล้วก็เราเข้าไปแก้ไข
ครับ
พอปรับจนได้ที่แล้ว พอเราประกาศใช้งานปัญหาต่างๆ ในการใช้งานเนี่ยมันจะลดน้อยลงนะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีช่องทางอื่นๆ เพื่อที่จะช่วยผู้ดูแลระบบให้ manage งานได้ง่ายขึ้น
ครับ
ฮะ
มันผมนึกไปไกลผมไม่รู้ว่ามันจะมีอยู่หรือเปล่าคือว่า พอหลายๆคนเริ่มออกแบบตัว hierarchy หรือตัวการวางโครงสร้างขององค์กรมาแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะมีระบบ
ครับ
BI ฉลาดฉลาดไหมที่บอกว่าเฮ้ยคุณควรทำไมไม่ออกดีไซน์แบบนี้นะทำไมไม่ดีไซน์แบบนี้เพราะว่าดีไซน์แบบนั้นแล้วมัน จะวุ่นวายนะมันจะเกิดโน่นเกิดนี่มันจะมีระบบอย่างนี้เกิดขึ้นไหมครับ <laughs> อันนี้ปรึกษาดู
สงสั ยจะยากอะครับ
ยากใช่ไหมครับ
ครับ เพราะจริงๆเนี่ยในกระบวนการทางธุรกิจเนี่ยแต่ละองค์กรเขาก็มีความเชื่อว่าของเขาอ่ะดีที่สุด
อืม
หรือว่าเหมาะสมที่สุดแล้วกับ
อืม ครับ
Product หรือว่ากับ environment ของเขานะฮะ
อืม
เราก็อาศัยประสบการณ์หรือว่าประสบการณ์ต่างๆที่เราเคยสะสมมาต่างๆเนี่ยเราก็พยายามเข้าไปช่วยเสนอแนะแนวทางว่าการปรับแต่งหรือว่าการวาง
ครับ
workflow business process ที่มีความแตกต่างกันแบบไหนที่มันควรจะให้ประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลที่ดีกว่าปัจจุบันไหม
ครับมีไหมฮะที่แบบว่าเรานำเสนอพูดง่ายๆคืออันนี้มันเหมือนกับนำเสนอความคิดหรือการปิดแนวคิดการเปลี่ยนแปลงองค์กรเข้าไปด้วยที่ทันสมัยเข้าไปด้วยแล้วเขาแบบเออปรับเปลี่ยนตามเราหรืออะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
จริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นเลยครับเพราะว่ากระบวนการที่
ครับ
manual เดิมเนี่ยนะฮะมันอาจจะมีการซ้ำซ้อนหรือมีprocess ที่มันไม่จำเป็นเกิดขึ้นนะครับพอเราประยุกต์ใช้ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาเนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นอะไรที่ดีทำให้คนเกิดre-engineering process ของเขาซึ่งจริงre-engineering
ครับ
process เนี่ยคำนี้มันมีมานานแล้วนะครับจนมันล้าสมัยไปแล้วแต่ว่ากระบวนการที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย
อืม ครับ แต่ถ้าไม่เห็นภาพใหญ่เนี่ยบางทีมัน re-engineering ลำบากนะฮะแต่คราวนี้พอมาเห็นภาพใหญ่ปุ๊บโอ้โหกว่าจะมาถึงชั้นเนี่ยนะมันผ่านมาตั้ง10
ใช่ใช่ ใช่ครับ
20ขั้นตอนอะไรเงี้ย
จำเป็นไหม
แปลว่า Software ของเราเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เขาปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรการทำงานหรือว่าสายบังคับบัญชากันใหม่เลย
ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับคือจริงๆเราไม่อยากจะบอกว่าให้องค์กรหรือหน่วยงานลูกค้าเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานแต่
ครับ
Software ของเราเนี่ยออกแบบให้ สอดคล้องกับสิ่งที่เขาทำอยู่ในปัจจุบัน
อืมอืม
เราเซตมีเป็น configurable คุณใช้environment ของเดิมยังไง
ครับ
แบบฟอร์ม e-form ของคุณหน้าตาเป็นยังไงเหมือนเดิม
อืม
ทุกอย่างเหมือนเดิม
ครับ
ระบบ process คุณอยากจะให้เหมือนเดิม เราก็ทำเหมือนเดิมได้นะครับ
อืม
แต่อาจจะมีการปรับปรุงเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นเล็กน้อยอ่าฮะ
ครับ อืม คราวนี้เนี่ยมาเจาะลึกเรื่องการจัดเก็บเอกสารนิดนึง
ครับ
ของเราเนี่ยจะมีความแตกต่างฮะเราหรือว่าจะต้องเก็บในไฟล์รูปแบบไหนหรือการทำการสืบค้นนู่นนี่เราจะมีวิธีการยังไงอะไรยังไงบ้างฮะ
ถ้าพูดถึงระบบ document management ที่เอา workflow เข้ามาใช้เนี่ยนะครับ
ครับ
มีฟังก์ชันที่ ค่อนข้างจะเหมือนกัน
ครับ
ทั่วๆไปนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดถึง
อืม
document management อย่างเดียวแต่ของเราเราเอาประยุกต์ใช้
อืม
workflow เข้ามาช่วยด้วยทำให้มันมีอะไรที่มันพิเศษเหนือกว่า
ครับ อืม
นิดนึงนะครับ ส่วนของ การจัดเก็บเอกสารเนี่ยเราสามารถจะออกแบบเป็นตู้เป็นลิ้นชักเป็นอะไรต่างๆได้หลายเลเวลนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วการสืบค้นเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ
ครับ
โดยการสืบค้น ไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ออกวันที่ชื่อเรื่อง
อืม
number เอกสารหรือว่า indexing ต่างๆ ที่เราใส่ไว้ ซึ่ง indexing ต่างๆเนี่ยระบบเราก็ออกแบบให้แต่ละหน่วยงานสามารถจะสร้าง indexing ที่เป็นอิสระคือองค์กรไหนอยากจะใช้
ครับ
indexing คำว่าอะไรก็สามารถจะสร้างตรงนั้นได้นะครับ
อืมตรงนี้เราก็เอาไป ผสมกับงาน workflow ก็ทำให้เราสามารถบอกว่า
ใช่
เอกสารชิ้นนี้ใครเข้าถึงได้บ้างใครไม่เข้าถึงได้บ้างอะไรยังไง
ครับ ครับ ครับ
ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหความลับบริษัทหายหมดเลย
ครับ ครับ
<laughs> นะครับผมนอกจากนั้นเรายังมีคุณสมบัติเด่นๆของตัว Software ยังไงเพิ่มไหมครับ
คือในตัวระบบ Papyrus เนี่ยเรามี e-form ที่สามารถจะออกแบบได้โดยการ drag drop นะครับ สร้างให้เหมือนกับ การใช้งานจริงๆ ที่เป็นpaper base นะฮะ หน้าตามันยังไงก็คือสร้างมาได้เหมือนนั้นเลยนะครับ
ครับ
เราการสร้างก็คือการสร้างง่ายๆ ด้วยการ drag drop แล้วก็สามารถจะกำหนดสิทธิ์ต่างๆ ตาม field ต่างๆได้
อืม
เพื่อเป็นการ control แล้วก็ลักษณะของการใช้งานในระบบ Papyrus เนี่ยระบบเอกสารที่นำมาใช้เนี่ย มันสอดคล้องกับระบบ document management ของระบบ ISO standard นะฮะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่า มีการใช้งานตรงนี้เนี่ยในกระบวนการเกี่ยวกับพวก document management ที่ตามระบบ ISO standard เนี่ยคือมันสอดคล้องอัตโนมัติเลย
ครับ พูดง่ายๆก็ทำให้เราผ่านมาตรฐานพวก ISO ทั้งหลายก็จะง่ายขึ้น
ในแง่การจัดการเอกสารใช่ใช่ครับประมาณนั้น
อืม คือ consult มาดูปุ๊บอ๋อไม่ต้องดูอะไรมากเลยถ้าใช้ Software ตัวนี้
ครับ
ครับผม
ประมาณนั้นในส่วนของเอกสารนะแต่ในส่วนในแง่ของการปฏิบัติจริง
ครับ
<laughs> คนละเรื่องกัน
<laughs> นะครับ
ครับก็แล้วก็ในส่วนของตัว security เนี่ยเราก็มีการ encrypt นะครับ encrypt ข้อมูล
ครับ
แล้วก็ มีการ set authority แล้วก็ในแง่ของการรับรู้รับทราบเอกสารเนี่ยเราสามารถที่จะให้ผู้รับเอกสารเนี่ยสามารถที่จะ Acknowledge เอกสารได้ว่าฉันรับทราบเอกสารตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่แล้วก็การติดตามงานในแต่
ครับ
process เนี่ยเนื่องจากเรามีระบบ workflow อยู่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะตามงานได้ smart ขึ้นนะครับ
ครับผมได้ฟังฟีเจอร์โอ้โหของบริษัททางด้าน Workflow Management ตรงนี้เข้าไปเนี่ยได้เยอะมากเลยนะครับแต่ว่าเรามีอีกหลายฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็เรายังมีด้านแผนการตลาดนะครับรวมถึง lab แล้วก็ งานวิจัยใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอุตสาหกรรม Software ตัวนี้นะครับ พักเบรกช่วงหนึ่งครับไปชมสิ่งน่าสนใจสักพักหนึ่งเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ